แม้รายการกำลังสนุกเลยนะคะสำหรับรายการ Youth with You สอง ค่ะ แต่ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะ มาสอนกันแบบออนไลน์กันไปก่อนค่ะ ซึ่งจริงๆเราก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายอยู่พอสมควรนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคงจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้ดูอีกเพียบเลยค่ะ อย่างล่าสุดนะคะก็มีการปล่อยโมเมนต์นะคะที่น่ารักค่ะที่เจเอลล่านะคะมาต้องบอกว่ามาเฉลยนะคะ มาเปิดเผยความลับของน้องลิซ่าค่ะ โดย พี ดี นะคะเขาก็ถามเอลล่าค่ะว่าเอลล่ามันจะโอเคเหรอที่คุณจะใส่รองเท้าแตะนะคะใน vlog แบบนี้ค่ะ ซึ่งเจเอลล่าเองค่ะก็บอกว่าโอ้ฉันไม่สนใจหรอกนะ เพราะว่าดาราหญิงทุกคนค่ะก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะ ฉันขอเอ่อเฉลยความลับนิดนึงนะ อย่างลิซ่านะคะน้องสาวตัวน้อยของฉันค่ะ เมื่อเวลาก้าวลงจากเวทีนะคะ เธอก็เปลี่ยนเป็นรองเท้าแตะด้วยเหมือนกันค่ะแหมอันนี้ก็เอาแอบเอาความลับนะคะมาเปิดเผยค่ะอ่ะคุณเชื่อหรือเปล่าแหมตอนบนเวทีนะคะ ก็ใส่รองเท้าส้นสูงแบบนี้ค่ะ สูงปริ๊ดเลยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ พอลงหลังเวทีเนี่ยก็ต้องถอดรองเท้าออกเหมือนกันหมดเลยนะคะ อย่างเช่นค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศค่ะที่มีคนนะคะไป รอรออยู่นอกสตูดิโอนะคะของน้องลิซ่านะคะ แล้วก็ถ่ายรูปออกมาค่ะอ่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นรองเท้าแตะจริงๆด้วยนะเจเอลล่านะคะ <laughs> ไม่ไม่ได้พูดเล่นนะอ่ะคุณอยากจะเห็นภาพไหมเออนี่ไงเอาภาพมาให้ดูด้วยนะคะอ่ะอยากจะเห็นเป็นคลิปวิดีโอหรือเปล่า ถ้ายังไม่พอนะคะ เราขอเอาคลิปวิดีโอค่ะ เอามาให้คุณดูด้วยนะคะ อันนี้ค่ะเป็นตอนที่น้องนะคะ เต้นอยู่บนเวทีนะคะ ก็ใส่รองเท้าส้นสูงแบบนี้ค่ะ แต่พอเดินลงจากเวทีเท่านั้นนะคะ เธอก็เปลี่ยนเป็นรองเท้าแตะค่ะอาจทันสังเกตหรือเปล่า นั่นแหละค่ะ ชุดเดียวกันนะคะ แล้วก็ใส่รองเท้าแตะจริงๆด้วยค่ะอาเจไม่ได้โม้นะคะ ก็เอาโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเธอนะคะ เอามาให้ดูค่ะ เจเอลล่าค่ะ ก็มีถูกตัดช็อตออกมานะคะ เป็นตอนที่แอบแซวน้องลิซ่านะว่า เออลิซ่าก็ใส่รองเท้าแตะเหมือนกันนะคะ น่าเสียดายจริงๆค่ะ ถ้าอยู่ในรายการด้วยกันนะแอดว่าคงจะมีโมเมนต์ที่น่ารักออกมาอีกเพียบค่ะ เพราะเจเอลล่าเองนะคะ หายใจเข้าออกนะคะ ก็ดูเหมือนจะเป็นน้องลิซ่าไปซะหมดเลยนะคะ เวลาที่ได้ถูกสัมภาษณ์นะคะ คล้ายๆใครหรือเปล่า <laughs> แอดว่าคุ้นๆนะ คล้ายๆกับพี่ซูเลยนะ เวลาที่มาไลฟ์หรือว่ามาแชทนะคะ หรือว่ามีการพูดถึงนะ ในทุกกิจกรรมนะคะ ก็มักจะมีชื่อของน้องลิซ่านะคะ ไปปรากฏอยู่ด้วยค่ะอ่ะ ก็เอามาฝากแล้วกันค่ะ เป็นโมเมนต์น่ารักดีค่ะ อ่ะ เนาะ เผื่อใครยังไม่เห็นนะคะ อ่ะ เขามาแซวกันเล่นขำๆค่ะ
可以，I don't care。女明星都是这样子的，好不好？那边抱那个 Lisa，Lisa 还没没这个料，她也就下来就穿拖鞋哦。
ก็หวังว่าจะชอบนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า